รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมมาที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครสวรรค์ครับ ซึ่งในวันนี้พระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิต กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติ และอุปนายกสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้มาบรรยายเรื่องงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา ให้กับพระสังฆาธิการในจังหวัดนครสวรรค์ได้ฟังกันครับ ซึ่งมีรายละเอียดที่น่าสนใจอย่างยิ่ง โดยเฉพาะการทำหน้าที่ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา จะพาท่านผู้ชมไปติดตามชมนะครับว่าท่านได้พูดอะไรบ้างครับ
พระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิต กรรมการมหาสมาคม ประธานกรรมการเผยแผ่พระศาสนาแห่งชาติที่เคารพอย่างสูง กล่าวพระธรรมวชิระธีรคุณเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ ในนามของพระสังฆาธิการจังหวัดนครสวรรค์ภาค 4 ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณเป็นอย่างสูง ที่ได้เมตตามาเป็นองค์บรรยายพิเศษ งานการเผยแผ่พุทธศาสนา การประชุมสัมมนาพระสังฆาธิการระดับวัด และระดับอำเภอ ตามมติสมาคมที่ 143/2546 และโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรศูนย์การเผยแผ่พระพุทธศาสนา จังหวัดนครสวรรค์ และบุคลากรที่เกี่ยวข้องของคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์ในวันนี้ ด้วยในการประชุมมหาสมาคมครั้งที่ 8/2546 เมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2546 มหาเถรสมาคมมีมติที่ 143/2546 ให้เจ้าคณะพระสังฆาธิการ จัดประชุมสัมมนาพระสังฆาธิการในเขตปกครอง ระดับวัดปีละ1ครั้ง ระดับอำเภอปีละ2ครั้ง คณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์ภาค 4 จึงได้จัดให้มีการประชุมสัมมนาพระสังฆาธิการ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สนองงานคณะสงฆ์ เพื่อให้มีความรู้ความสามารถมีทักษะประสบการณ์ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน มีเจตคติที่ดีในการบริหารกิจการคณะสงฆ์กิจการศาสนากิจการวัด ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ในการประชุมครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนาประกอบด้วย ระดับเจ้าคณะอำเภอ 1 เจ้าคณะอำเภอจำนวน 15 รูป 2 รองเจ้าคณะอำเภอจำนวน 15 รูป 3 เจ้าคณะตำบลจำนวน 147 รูป 4 รองเจ้าคณะตำบลจำนวน 3 รูป 5 เลขานุการจำนวน 139 รูป รวมทั้งสิ้นจำนวน 319 รูป ระดับวัด 1 เจ้าวาดจำนวน 655 รูป 2 ผู้รักษาการแทนเจ้าวาดจำนวน 127 รูป 3 รองเจ้าวาดจำนวน 48 รูป 4 ผู้ช่วยเจ้าวาดจำนวน 116 รูป 5 หัวหน้าที่พระสงฆ์จำนวน 106 รูป รวมทั้งสิ้นจำนวน 1,052 รูป และในการประชุมสัมมนาในครั้งนี้ ขอกราบอนุโมทนาขอบคุณพระเดชพระคุณพระพรหมดิต กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานกรรมการเผยแพร่พุทธศาสนาแห่งชาติ ที่เคารพอย่างสูง เมตตามาบรรยายพิเศษ งานการเผยแผ่พุทธศาสนา และในการนี้พระเดชพระคุณพระธรรมวชิราจารย์ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริหารมจรวิเขตบาลีพุทธ ศึกษาพุทธโคตร และผู้อำนวยการมหาวชิราลงกรณ์บาลีเถรวาทราชวิทยาลัย ได้บรรยายในนโยบายการจัดการศึกษาตามพระราชบัญญัติการศึกษาปริยัติธรรม พ.ศ. 2562 ของมหาวชิราลงกรณ์บาลีเถรวาทราชวิทยาลัย ในการประชุมครั้งนี้ด้วย บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว 9 ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณได้โปรดเมตตาบรรยายพิเศษ งานการเผยแผ่พุทธศาสนา แก่พระสังฆาธิการผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนา การประชุมสัมมนาพระสังฆาธิการระดับวัดและระดับอำเภอ ตามมติสมาคมที่ 143/2546 ของคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์ประจำปี
ขึ้นจออย่าง ขึ้นจอยัง
2567 และโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรศูนย์การเผยแผ่พุทธศาสนาจังหวัดนครสวรรค์ และบุคลากรที่เกี่ยวข้องของคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์ เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน ให้บรรลุ วัตถุประสงค์ของคณะสงฆ์และพระศาสนาสืบไปกราบเรียนด้วยความเคารพอย่างสูง
ท่านเจ้าคุณ พระธรรมวชิระธีรคุณรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครสวรรค์ ในฐานะเจ้าคณะจังหวัด นครสวรรค์ พร้อมด้วย ท่านรองเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ระดับเจ้าคณะอำเภอระดับเจ้าคณะตำบล ระดับเจ้าอาวาส ทุกระดับ การประชุมพระสังฆาธิการในระดับวัดขึ้นไป ซึ่งรวมตั้งแต่ผู้ช่วยเจ้าวาด รองเจ้าวาดเจ้าวาดขึ้นไปจนถึง ระดับรองเจ้าคณะจังหวัดในครั้งนี้ เป็นไปตามมติ มหาเถรสมาคม ซึ่งเป็นมติที่ให้มีการประชุมต่อเนื่อง ปีหนึ่งก็ได้มีการประชุมใหญ่กันอย่างนี้ และท่านทั้งหลายก็ทราบดีว่า งานคณะสงฆ์นั้น มันก็เหมือนกับ ทางฝ่ายบ้านเมืองก็คือ หน่วยเล็กที่สุดนั้นจะมีความสำคัญก็คือหมู่บ้านตำบล ในคณะสงฆ์ก็คือวัด ตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน 2505 กำหนด อำนาจหน้าที่ของเจ้าอาวาสเอาไว้ ส่วนเจ้าคณะระดับสูงขึ้นไปไม่ได้กำหนด ไว้ในพระราชบัญญัติ ไปกำหนดไว้ในกฎมหาเถรสมาคม ทั้งนี้เพราะว่า วัดเป็นหน้าด่าน ที่นำคนเข้าพระศาสนา เวลาคนจะ เข้าถึงพระรัตนตรัย เข้าถึงพระศาสนา ผ่านวัดทั้งสิ้น แม้แต่จะไปหาเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอก็อยู่ที่ว่าท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดไหนเป็นหลัก เพราะฉะนั้นตำแหน่งสองตำแหน่งในคณะสงฆ์ซึ่งถือว่าเป็น ปราการหน้าด่าน ที่จะต้องพบปะกับสาธุชนก็คือหนึ่งเจ้าอาวาส สองพระอุปัชฌาย์ ใครยังไม่เป็นพระอุปัชฌาย์ก็จะไม่รู้ว่าตำแหน่งพระอุปัชฌาย์นั้น อบรมกันเข้มงวดขนาดไหน เพราะต้องกลั่นกรองกุลบุตรเข้าสู่ เพศสมณะ ในทำนองเดียววัดของเราก็ ดึงคนเข้าหาพระศาสนา หน้าที่ของเจ้าอาวาส ในพรบ 2505 กำหนดไว้4อย่าง ปกครองศึกษาเผยแผ่และสาธารณูปการ แต่พอเป็นเจ้าคณะ สูงขึ้นไป ก็จะเพิ่ม ศึกษาสงเคราะห์และสาธารณสงเคราะห์ แต่โดยรวมแล้ววัดต้องทำหน้าที่6ประการ ปกครอง ศึกษาหมายถึงให้การศึกษาแก่พระภิกษุสามเณร ศึกษาสงเคราะห์หมายถึงให้การศึกษาแก่เด็ก และคฤหัสถ์ทั่วไป เผยแผ่ สาธารณูปการสาธารณสงเคราะห์ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ย เป็นงานของวัด และเราจะทำให้ครบทั้ง6ข้อเนี่ย จะเริ่มตรงไหน ในฐานะเป็นเจ้าคณะ ในฐานะเป็นเจ้าอาวาส จะบริหารให้มันครบถ้วนอย่างไร วันนี้ก็จะมาพูดคุยกัน โดยเอาเผยแผ่เป็น ตัวตั้ง แต่เนื่องจากว่ามันมีเรื่องคุยเยอะ ก็จะต้อง ใช้ภาพประกอบขึ้นจอ ตามภาษิตที่ว่า ภาพหนึ่งภาพ มีค่าเท่ากับคำพูด 1,000 คำ ขืนให้พูดให้บรรยายไป ทุกเรื่องเนี่ย 1,000 คำมันจะเข้าใจเท่ากับสู้ภาพหนึ่งภาพยังไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตใช้ภาพประกอบ เพื่อประหยัดเวลา หลักใหญ่ใจความคือพูดเรื่องงานเผยแผ่ แต่มันจะพันกับงานอีก5ด้านของเจ้าอาวาสและเจ้าคณะ มันเป็นวิธีบริหารวัด ถ้าท่านไม่เผยแผ่ ไม่อบรมไม่สั่งสอน พระเณรก็หัวดื้อ ว่ายากสอนยาก ไม่อยู่ในโอวาท ปกครองลำบาก เพราะฉะนั้นเขาจึงให้เจ้าคณะตำบลนี่เป็นพระอุปัชฌาย์ อุปัชฌาย์มีหน้าที่ ปกครองดูแลสั่งสอน สัตธิวิหาริกคือผู้บวชด้วย นี่คือการให้การศึกษา นี่คือการเผยแผ่ การเผยแผ่ทำให้ปกครองได้ดี การเผยแผ่ก็คือการให้การศึกษา สอนธรรมะสอนวิชาการต่างๆการเผยแผ่ ก็จะทำให้ท่านเนี่ย มีปัจจัยในการบูรณะ พระอาราม มีปัจจัยในการก่อสร้างอาคารอย่างนี้ ถ้าไม่เผยแผ่แล้วท่านจะเอาเงินมาจากไหน ใครจะมาอุปถัมภ์การประชุมอย่างนี้ ถ้าเจ้าคณะจังหวัดท่านไม่เผยแผ่ ใครจะศรัทธาพวกท่าน การก่อสร้างการบูรณะปฏิสังขรณ์ก็มาจากการเผยแผ่ สาธารณูปการนะครับคือก่อสร้าง สาธารณสงเคราะห์น้ำท่วมภาคเหนือเนี่ย เอาเงินจากไหนอ่ะ ก็ได้จากปัจจัยที่ญาติโยมบริจาครวบรวมมา ส่งไป เป็นสาธารณสงเคราะห์ เพราะฉะนั้นเผยแผ่เป็นตัวหมุน ที่สำคัญ ในการทำงาน ของคณะสงฆ์อย่างหนึ่ง วิทยาเขตนครสวรรค์เนี่ยตอนที่เริ่มก่อสร้างเนี่ยมีแต่ที่ดินที่โยมบริจาค ผมก็มามีส่วนในฐานะอธิการบดีสมัยนั้น และผมก็ยังนึกว่ามันจะสร้างได้เท่าไหร่เนาะที่มันเยอะเหลือเกิน ไปจนถึงวัดข้างใน เป็นที่โล่งๆท่านเจ้าคุณ เจ้าคณะจังหวัดในฐานะ ตอนนั้นเป็นวิทยาลัยสงฆ์ ก็ ทำให้ญาติโยมศรัทธาบริจาคที่ดิน และก็บริจาคจตุปัจจัยไทยธรรม เอามาสร้าง การที่ทำให้คนมีศรัทธานั้น เป็นเผยแผ่ ถ้าไม่เผยแผ่ท่านจะทำอะไรได้ ไม่มีคนมาอยู่วัดให้ท่านปกครองด้วยซ้ำ มาอยู่ก็หัวดื้อเพราะท่านอบรมสั่งสอนไม่เป็น ฉะนั้น งานเผยแผ่ มันจะต้อง ยกเครื่อง มหาเถรสมาคมก็ออกระเบียบ มหาเถรสมาคมว่าด้วยการเผยแผ่พุทธศาสนา 2565 ก่อนหน้านั้นก็ใช้มา10 ปีแล้วก็แก้ไข แล้วก็มาเป็นฉบับ 2565 ในระเบียบนี้โครงสร้าง ในการบริหารการเผยแผ่ตั้งแต่ระดับมหาเถรสมาคมมา ก็จะมีคณะกรรมการเผยแผ่แห่งชาติ ซึ่งทำงานผ่านศูนย์เผยแผ่พุทธศาสนาแห่งชาติ ผมเป็นประธาน มีเครือข่ายทั่วประเทศ แต่ละจังหวัดจะมีคณะกรรมการเผยแผ่จังหวัดซึ่งเจ้าคณะจังหวัดหรือเป็นประธาน จะมีคณะกรรมการองค์ประกอบต่างๆซึ่งสมเด็จพระสังฆราชทรงแต่งตั้ง ตามมติมหาเถรสมาคม มีศูนย์เผยแผ่จังหวัดมีเครือข่าย และพวกเราทั้งหมด เป็นบุคลากรช่วยกันเผยแผ่ บุคลากรเผยแผ่พุทธศาสนาตามระเบียบนี้ หมายถึงพระสังฆาธิการและเลขานุการทุกระดับชั้น รวมถึงพระธรรมทูตพระนักเทศน์พระวิปัสสนาจารย์สรุปแล้ว บุคลากรในพระศาสนาทั้งหมดเป็นเผยแผ่ ทำไมจึงมาเผยแผ่พระศาสนา ก็เพราะว่าเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์ครับตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในสูตรนี้ พหุการสูตร สาคาราอนาคาราจาอุโภอัญโยญนิสิตา คฤหัสถ์และบรรพชิตทั้งสองฝ่าย ต่างอาศัยซึ่งกันและกัน บรรพชิตอาศัยคฤหัสถ์ ด้วยการบริจาคอามิสทานจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายวัดถวายพระสงฆ์ ใส่บาตรทำบุญ เราอาศัยคฤหัสถ์ คฤหัสถ์อาศัยธรรมทานจากพระคุณเจ้าทั้งหลาย เราต้องเทศต้องสอนต้องเผยแผ่ จึงจะพึ่งพาอาศัยกัน เขาเรียกว่าอัญโยญนิสิตา เพราะฉะนั้น วัดตั้งอยู่ในทุกหมู่บ้านในมีหน้าที่ทำอะไร เป็นที่พึ่งทางจิตใจคือให้ธรรมะ มากน้อยแค่ไหนแล้วแต่ความสามารถ สรุปแล้วก็คือเผยแผ่ ถ้าพระไม่ทำหน้าที่เผยแผ่ แล้วโยมจะพึ่งพระได้อย่างไร เพราะโยมเขาต้องทำมาหากินแล้วก็ถวายอุปถัมภ์ มหาวิทยาลัยสงฆ์ คณะสงฆ์จังหวัดตำบลอำเภอวัด ถวายแล้วได้อะไร ได้ธรรมทาน เทศก็เป็นธรรมทาน สอนกรรมฐานก็เป็นธรรมทาน บวชชีพราหมณ์อะไรต่างๆทำ สังฆกรรมกิจกรรมอะไรต่างๆเป็นธรรมทานหมด แค่ให้ศีลห้าเป็นให้ศีลอุโบสถเป็น ทำหน้าที่ของเรา ฉะนั้นการทำหน้าที่ดังกล่าวเนี่ย คือพระเราต้องสนับสนุนญาติโยมให้ สามารถ ทำสี่เรื่อง พระพุทธเจ้า ในพรรษาสุดท้ายวันเพ็ญมาฆะก่อนวันที่ปรงพระชนมายุสังขาร มารมาทวงสัญญา ว่า ท่านพระสมณะโคดม วันที่ท่านตรัสรู้น่ะ มารเคยอาราธนาให้ดับขันธปรินิพพาน เพราะไม่รู้จะอยู่ไปทำไมหมดกิเลสแล้วตายดีกว่า ตรัสรู้แล้วหมดกิเลสหมดอะไรแล้วไม่ต้องอยู่แล้วตายเถอะ มารมาชวนให้ตาย ให้ดับขันธ์ พระพุทธเจ้าบอกยังไม่ตาย ยังไม่รับอาราธนาของมาร เอาแล้วจะอยู่ไปทำไม มารก็ถามสิ พุทธเจ้าก็ตอบว่าจะอยู่เผยแผ่พระศาสนา ให้ไปจนกว่าพุทธบริษัทสี่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา จะเก่งกล้าสามารถในสี่เรื่อง จึงจะปรินิพพาน หนึ่งเป็นพหูสูตรศึกษาธรรมะได้แตกฉาน สอง ปฏิบัติธรรมะธรรมานุธรรมะปฏิบัติธรรมที่ตนศึกษานั้น หมายถึงทักภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานะครับ สาม ปฏิบัติแล้วเผยแผ่เรียนแล้วเผยแผ่ด้วยข้อสามเป็นหน้าที่เลยครับ อุบาสกอุบาสิกาก็ต้องช่วยกันเผยแผ่ และสี่ คมขีปรับประวาทใครจับจ้วงว่าร้ายพระพุทธศาสนาตอบโต้ได้ใครบิดเบือนคำสอนชี้แจงได้เป็นญาติโยมก็อุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนา สี่ข้อ ถ้าพุทธบริษัทยังทำหน้าที่ทั้งสี่ประการได้ไม่ครบถ้วน เราตถาคตจะไม่ปรินิพพาน พอถึงวันเพ็ญเดือนสาม ปีสุดท้ายในชีวิตของพระพุทธเจ้า มารก็มา บอกตอนนี้พุทธบริษัทเก่งกล้าสามารถแล้ว ขอให้ทรงขวนขวายน้อยปรินิพพานดับขันได้ พระพุทธเจ้าจึงรับคำอาราธนาของมาร ว่าจะปรินิพพานนับจากนี้ไป3 เดือน คือวันเพ็ญเดือน6วันนั้นเราเรียกว่าวันปรงพระชนมายุสังขาร เพราะว่าพุทธบริษัทสี่ทำหน้าที่ศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมะข้อสำคัญคือเผยแผ่พระศาสนา ทำให้พุทธศาสนาอยู่ได้ทุกวันนี้ และถ้าไม่มีงานเผยแผ่พระศาสนาพุทธศาสนาก็คง สูญหายไปแล้วท่านลองคิดดูในอินเดียน่ะศาสนาพราหมณ์เนี่ยสลับกับเรานะแข่งกัน ตอนนี้ศาสนาพราหมณ์หรือฮินดูยึดอินเดียหมด พระพุทธศาสนาไม่ได้อยู่อินเดียแต่พระพุทธศาสนาไปทั่วโลก ศาสนาพราหมณ์เป็นศาสนาของอินเดียประเทศเดียว ไม่ใช่ศาสนาสากล พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาสากลเพราะพระเจ้าอโศกส่งพระธรรมทูต9สายในพ.ศ. 200 เศษ ไปเผยแผ่ทั่วโลกไปศรีลังกาแล้วก็มาสุวรรณภูมิเป็นต้น พุทธศาสนาจึงกลายเป็นศาสนาที่เจริญรุ่งเรืองนอกอินเดียเพราะอะไรครับ พระธรรมทูตเผยแผ่พระศาสนา ถ้ามาถึงรุ่นเราแล้วเราไม่เผยแผ่ศาสนาพระพุทธศาสนาก็เจริญรุ่งเรืองต่อไปไม่ได้การเผยแผ่พระพุทธศาสนา เป็นงานของคณะสงฆ์ ซึ่งมีปกครอง ศาสนศึกษาบาลีนักธรรม ศึกษาสงเคราะห์พุทธศาสนาวันอาทิตย์ บาลีศึกษาหรือการสร้างอาคารสถานที่โรงเรียนเผยแผ่ สาธารณูปการและก็สาธารณสงเคราะห์ งานที่3ศึกษาสงเคราะห์มาเพิ่มมาในการแก้ไขพรบปี 2535 ไม่ได้มีในปี 2505 งานที่6ก็มาในปี 2535 แต่อย่างไรก็ตามทุกวันนี้วัดต้องทำงาน6ด้านแม้ประวัติเขาจะบอกว่าไม่ต้องครบก็ได้ แต่อย่างน้อย4อย่าง 1ปกครอง2ศาสนาศึกษา3เผยแผ่4สาธารณูปการก่อสร้าง ถามว่างานทั้ง6ด้านเนี่ยเราจะเริ่มตรงไหน ในเรื่องของ การบริหารวัด การบริหารเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่า เจ้าอาวาสเจ้าคณะทั้งหลายอลังกาตุง ทำเองก็ได้ อลังสังวิทาตุง จัดการให้คนอื่นทำก็ได้ เรื่องเผยแผ่ พระคุณเจ้าทั้งหลายเผยแผ่เองก็ได้ แต่ในฐานะเจ้าอาวาสผู้ช่วยเจ้าอาวาส จัดการให้คนอื่นเผยแผ่ก็ได้ เพราะฉะนั้นท่านอย่านอนบอกว่าฉันเผยแผ่ไม่เป็นเทศไม่เป็น8 ค่ำ 15 ค่ำไม่เทศไม่เป็นไร ก็ให้พระลูกวัดหรือพระวัดอื่นมาเทศแทนสิครับ ท่านต้องจัดการให้มีการเผยแผ่ สอนนักธรรมไม่ได้ผมสอนไม่เป็น ในพรรษา ไม่เป็นไร ให้พระในวัดช่วยสอนแทนเจ้าอาวาสก็ได้ อลังสังวิธาตุง ในนาถกรณธรรม10เนี่ยนะครับจะมีเรื่องของ การจัดการเนี่ย ทำเองเผยแผ่เองก็ได้ จัดการให้คนอื่นเผยแผ่ก็ได้
งานเผยแผ่พระพุทธศาสนานั้นถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะธำรงรักษาไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาครับพระสงฆ์เองจะต้องมีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาไม่ว่าจะทำหน้าที่อย่างไรก็ตามการปฏิบัติหน้าที่ของพระสงฆ์ในการนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังและก็ผู้ที่รับฟังนั้นไปใช้ในชีวิตประจำวันจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับพระสงฆ์ที่จะต้องเรียนรู้ครับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนั้นถือว่าเป็นสถาบันการศึกษาของคณะสงฆ์ไทย 13 กันยายนครบ 137 ปีแห่งการสถาปนาครับกิจกรรมต่างๆก็เกิดขึ้นมากมายเพราะฉะนั้น 13 กันยายนนั้นจึงถือว่าเป็นวันที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นกิจกรรมต่างๆก็จะเกิดขึ้นเช่นเดียวกันครับก็จะได้นำมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมรับฟังกันครับและนอกจากนั้นก็มีกิจกรรมของคณะสงฆ์มากมายครับที่เราจะได้มานำเสนอครับสำหรับวันนี้รายการหมดเวลาผมสมหมายสุภาษิตและทีมงานลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
จุฬาเป็นสีสง่าเพื่อข้าได้ยน ทั่วทุกแห่งหนมืดมนหรือสว่างห่างไกลหรือไกล
สะสมสีทองเรืองเหลืองอารามช่างงามจับใจ รังสีแผ่ไป ทั่วในนคราและป่าดงดอย